สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี พี tammada นะครับช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี หรือลาวรอบดึกนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะลาว วี ไอ พี ก็จะมีทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับออกเวลา สามทุ่มยี่สิบเก้านาทีหรือสามทุ่มครึ่งราวๆนี้นะครับช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะอ่าขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเฮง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 นะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชม ขออภัยครับหาวนอน <laughs> คนแก่เนาะ ที่จะง่วงนอนกับง่วงนอนเนาะ เขาเรียกว่าวัย วัย เขาเรียกว่าอะไรวัยทองอืมวัยทอง จะมีพฤติกรรมแปลกๆมีพฤติกรรมแปลกๆเที่ยวแอบไปเที่ยว <laughs> ชอบแอบไปเที่ยว <laughs> มือมีพฤติกรรมแปลกๆฮะ <laughs> ไปเที่ยวก็ไม่ไปเที่ยวไหนหรอก ไปเที่ยวชมสวนชมทุ่งชมปลาในสระน้ำชมอะไรที่เอามาปล่อยไว้อะไรอย่างงี้อืม <laughs> อ่ามาชมเลยนะครับอ่าคราวนี้มาชมนะไม่ต้องแอบนะชมเลยนะ ลาว วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งสองเน้นที่สองนะครับ สอง สองสามสามสอง สองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองครับ ส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนศูนย์คือตัวรองนะ คือตัวรอง เน้นนะครับเน้นที่สองนะ หนึ่งนะครับรองนะครับ ลูดก็ได้นะครับวิ่งก็ได้นะครับประมาณนี้ ตาม ตามนี้เลยตามนี้เลย เอาส่วนทางท้ายนะสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับเอาทางท้ายนะ อ่าตามนี้ ครับ เด่นศูนย์หนึ่งสองนะครับอืมเน้นที่สองนะ ส่วนหนึ่งใครจะลูดจะวิ่งก็ได้สองใครจะลูดจะวิ่งก็ได้นะครับประมาณนี้นะ ตัวรองคือศูนย์อ่าใครชอบศูนย์ก็พิจารณาดูส่วนทางนี้คือตัว ลองนะครับลาว วี ไอ พี สามทุ่มนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับ สามทุ่มครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน ได้เฮได้กรีดกันนะครับอืมได้เฮได้กรีดกรีดได้เงินนะครับไม่ใช่กรีดสลบนะ <laughs> ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับอ่าครับ